โอเคนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox จำชื่อ map ไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวขึ้นรูปชื่อ เดี๋ยวคุณ ขึ้นรูปชื่อ map ให้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับวันนี้ก็จะ มา สอนหา ไอ้กินบิดเอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ยแหละสมุดเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าผมนะ อืม ก็มาตรงนี้นะ มาที่ด่านสุดท้ายเลยนะครับทุกคน อ่าผมก็เพิ่งมาเล่นได้วันเดียวเองนะแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย แต่ก็อืมก็คนมันเก่งครับน้องๆอืม ไม่เติมเลยนะครับในเกมนี้เนาะเดี๋ยวขอฟาร์มให้ม่วงครบสิบก่อนนะครับทุกคน ขอเปิดไอ auto click นะครับ ตีไปพร้อมไปเรื่อยๆ โอเคนะครับผมก็ขอตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วกันนะกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับผมก็ อืมผู้คนดูทุกคนครับก็ช่วยหน่อยนะครับก็ใครรู้ว่าทำยังไงให้ต่อยหนึ่งครั้งเพิ่มหยดม่วงเยอะกว่านี้ก็ มาบอกคอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะผมไม่รู้เนาะก็ อ่าเดี๋ยวผมพาไปนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมพาไปสุ่มกิมบิดนะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมที่สุ่มกิมบิดหรือเขาเรียกอะไรนั่นแหละสมุดอะไรนั่นสักอย่างนะ อืมก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมที่ผมสุ่มมาก็นี่ครับ นี่ สุ่มครั้งแรกผมก็ได้กิมบิดเป็นของพระเอกเลยนะทุกคนนะ อืมแล้วก็นี่นะครับทุกคน ราคาก็อยู่ที่สิบเอ่อ พี อะไรวะ เอาเป็นว่าหนึ่งอืม สิบ คิว บี นะครับทุกคน ก็เปิดเลย จะได้ไหนมาดูกันโอ้เกลือ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็นี่ โอเคได้อันคูณเก้านะทุกคนนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับทุกคนว่า อืม ไอทำแบบไอตัวละคร legend แบบนี้ทำยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับทุกคนเนาะเผื่อใครยังไม่รู้ไงเพราะตอนแรกผมก็ยังไม่รู้นะครับทุกคน ถ้าไม่มีคนมาสอนผมผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมพาไปเนาะ อย่างแรกก็ต้องอัพให้เป็นตัวสีเขียวก่อนนะครับทุกคน แนะนำถ้าจะทำหนึ่งตัวก็หาประมาณหกเจ็ดตัวนะทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นนะ อย่างแรกก็ต้อง อย่างแรกก็ต้องมาทำตรงนี้ให้เป็นสีเขียวก่อนนะทุกคนนะ ประมาณห้าหกตัวนะครับทุกคนขอโทษนะ ผมมีแต่ ผมลบออกหมดแล้วมีตัวนี้ตัวเดียว ถ้าเกิดไม่ได้แบบนี้ก็จะเสียไปเลยนะครับทุกคนไม่มีตัวเลยนะ เนี่ย มันจะหายไปเลยนะครับทุกคนนะ อืม แล้วก็พอทำสีเขียวเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ให้มาที่ เลื่อนไปนะครับ ประมาณเกาะที่ห้านะทุกคนนะ ด่านที่ห้าเนาะ ก็มาที่ด่านที่ห้านะทุกคนนะ ก็ ต่อก็มาที่ ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็ถ้าใครมีเพชรพอประมาณก็แนะนำให้กดไปที่แม็กตรงนี้เลยนะครับทุกคน ผมไม่มีตัวนะ ถ้ามีตัวมันก็จะขึ้นแม็กให้หมดเลยนะ แล้วก็กลับไปที่โลกหนึ่งทุกคนนะ กลับไปที่เกาะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพาไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาไปที่โลกหนึ่งนะทุกคนนะ ก็กดตรงนี้แล้วก็ไปตรงที่โลกหนึ่ง แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงเบาเพราะว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ ก็มันกลางคืนด้วยแหละ มันตีสองตีสามแล้ว แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะ ถ้าดูผมแหลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยดีเนาะ นี่นะครับ ต้องใช้หยดม่วงนะทุกคนนะ หยดม่วงก็มีอยู่ประมาณสองที่นะครับทุกคน ที่แรกก็อยู่ด่านที่สิบสี่นะครับทุกคนนะ ตอนแรกแนะนำให้ไป ฟาร์ม นี่ มาด่านที่สิบสี่ก่อนนะ ผมโคตรเกลียดเลยปลากลัวตรงเนี้ย มันป่ากลัวยากนะ มันไม่ได้ยากหรอก แต่ผมปลากลัวไม่เก่งนั่นแหละ เนี่ยแบบเนี้ย พอลงไปปุ๊บก็วาร์ปกลับมาที่เดิม <laughs> มันต้องแบบว่า ต้องกะระยะให้ดีด้วยอะ โอ๊ย อือหือ ตกอีกแล้ว อือหือ ตรงนี้มีที่รับสองที่นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกที่นึงนะทุกคน ตรงนี้ขอไม่ตัดนะทุกคน ตรงนี้ขอไม่ตัดนะครับทุกคนนะ ตรงนี้ขอไม่ตัดนะครับทุกคน มานี่ ตรงนี้ที่เป็นคูณตัวไอ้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 สายฟ้าไอ้สายฟ้าคูณสามนะทุกคนนะ ต้องมาที่ตรงนี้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 เห็นเพชรนั่นไหมครับทุกคนนะ เออ ก็ ถ้าอยากให้อัพคูณสามเยอะก็เดี๋ยวมาดูนะทุกคน ก็เนาะ โอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างแป๊บนึงขอโทษนะครับทุกคนนะ ถ้าอยากให้อัพคูณสามเยอะก็แนะนำมา ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัพตรงนี้นะทุกคน ก็ถ้าอยากให้แนะนำให้อัพอันแรกให้ตันก่อนนะ แล้วค่อยมาอัพอันที่สองนะทุกคนนะ อันที่สามนี่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร นี่นะครับ มันก็จะตีทีได้เท่าไหร่อะ นี่นะครับ ถ้ามีกิมปิดก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปเนาะ ไปกันนะ อืม ไปกันนะครับทุกคน โอเค แล้วก็มาด่านสุดท้ายนะทุกคนนะ โอเค แล้วก็ นี่นะครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะทุกคนนะ โอเคนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครรู้ว่ามันทำยังไงให้ได้เงิน เอ่อ ได้หยุดม่วงเยอะกว่านี้ก็ มาบอกกันได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ